How heavy is that? Light work with the bass on the track, on my face to the back, like I'm taking a slap. I need a drink.
โอเคครับคุณผู้ชมตอนนี้ผมก็เข้ามาในเกมเป็นเรียบร้อยแล้วนะครับผม เดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่าครับว่า 72 ผมจะทำยังไงนะผมขอปั่นไฟ ขอปั่นไฟกับเพื่อนก่อนนะครับผมเพราะว่าเดี๋ยวเกมจะตึงเปรี้ย โอเคครับนี่ ให้เราเวลาเราจะทำ72นะครับเมื่อเวลาฆาตกรมาใกล้ๆนะครับผม อยู่อย่างนี้นะครับ สมมติว่านี่ที่โล่งเลย เล่นป่ากระโพดครับฆาตกรมาอย่างนี้ ให้เราเนี่ยนี่คือที่หมุนตัวนะครับ นี่หมุนอย่างนี้ถ้าเราหมุนอย่างนี้เราจะไม่รอดนะครับผม คุณผู้ชมต้องหมุนหน้าจอไปด้วยนะครับ สมมุติว่าผมถ้าให้ทำนะครับผมถนัดฝั่งซ้ายมากกว่านะ ตัวนี้เป็นตัวหมุนนะครับส่วนตัวนี้ตัวหันหน้านะครับผมนี่ หันซ้ายขวานะครับสมมติว่าฆาตกรบีบมาแล้วครับผมหมุนครับ ตัวนี้คือไม่ได้นะครับตายครับผมโดนฟัน แต่ว่าถ้ามาอย่างนี้แต่ว่าผมถนัดซ้ายนะ นี่ ก็ไม่ได้เหมือนเดิมครับไม่ติดว่ะ นี่ครับผมถ้าทำอย่างนี้ไปเรื่อยได้หมุนวนฆาตกรไปเรื่อยได้ยังไงก็รอดครับ วนได้รัวครับวนได้รัวครับ นี่ครับผม72วนได้รัวๆครับผม ขอปั่นก่อนนะครับ อยู่ไกลอยู่ครับไม่ต้องรีบไม่ต้องรีบ ฆาตกรอยู่ไกลอยู่ครับ ตอนนี้เขาได้เก็บอ้วกเลือดแล้วนะครับผมคือ72ไม่มีผลนะครับเพราะว่า เขาจะอ้วกใส่แล้วก็ damage เลยครับผมเดี๋ยวผมจะล่อมาดีกว่าครับเดี๋ยวผมจะทำให้ดู อุ้ย เฮ้ย ทำไมทีเดียววะ มีร้องด้วยครับผมเวลาล้มเพื่อนล้มแล้วร้องด้วย เล่นยากนะครับทีนี้ ผมรอช่วยก่อนครับผม เพื่อนมาแล้ว ตามเพื่อนเหมือนเดิมว่ะ ผมช่วยไม่ได้เนี่ยเพราะผมไม่มีอะไรเลยทั้งไฟฉาย โอ้ย add-on แดงด้วยเอา add-on แดงมาด้วย จัดชุดใหญ่เลยครับผมสำหรับตัวนี้ เล่นชุดใหญ่กับพวกผมเลย ดูเขาดิครับ อุ้มมาแล้วผมรอช่วยก่อน คือฆาตกรเขาไม่ไล่ผมนะมันก็เลยยาก อุ้ย ยืนจูบเลย ยืนจูบเลย โอ้โหแพร่เชื้อแพร่เชื้อ โคโรนาโคโรนา ช่วยเลย มา ตามมาดิ โอ้เขาไม่ตามผมว่ะ เขาจะไล่เพื่อนอย่างเดียวเลยครับผม โอ้โหเวรกรรมแล้วงานเข้าแล้วครับ คือเขาไล่เพื่อนอย่างเดียวนะ ตายแล้วครับผมหนึ่งคน ผมก็ช่วยเท่าที่ช่วยได้ครับฆาตกรเขาเฝ้า แล้วผมล่อมาเลยผมขอฮิวเสร็จก่อน ล่อมาเลยแล้วก็72ใส่ เดี๋ยวได้รู้ มาเลย แล้วก็วิธีการโดดหน้าต่างให้ได้เร็วอย่างนี้นะครับผมต้อง มีวงสวิงนะครับ สมมติว่าวิ่งมาอย่างนี้เราต้องวิ่งยาวเลยนะครับผมแล้วก็กดรัวๆเลยครับ ถ้าสมมติว่าถ้าวิ่งมาฝั่งนี้เราต้องไม่วนตัวนี้นะครับมาอย่างนี้เลย ก็วนใส่เลยครับแต่ว่ามันไม่ค่อยติดนะ มันอุ้ยมันไล่เพื่อนแล้วโอเคครับผมต้องไปปั่นเครื่องแล้ว มาไหมมาไหมมาแล้ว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  ไม่โดนหรอกไม่โดนหรอก อุ้ยอ้วกอ้วกอ้วก โอ้โหติดโคโรนาแล้วจะแพร่พันธุ์อีก ไม่โดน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 บอกเลยไม่โดนไม่โดน เอาลงไปด้านล่างทำไมอ่ะเอาภาพบั๊ก เอาภาพบั๊กเอา ก้าวข้ามความคิดถึง อุ้ยอุ้ยผมแหลกผมไม่เห็นไฟว่ะ นี่ไม่โดนอันนี้สวนกระแสนะครับผมไม่ใช่72นะ ตีมั่วเลยตีมั่วเลยทีนี้ อุ้ยตีมั่วเลย อุ้ยโดนหลอก โดนหลอกตีมั่วเลยตีมั่วเลย ตีมั่วเลยตีมั่วเลย อยู่นี่อยู่นี่ อยู่นี่อยู่นี่อยู่นี่ เอามั่วกันใหญ่เลยทีนี้ ฆาตกรเอายังไงเอายังไง เอายังไงดีฆาตกรเอายังไงดี จะมา72แต่ดันได้อยู่บ้านฟ้ายาวๆเนี่ย เอา เฮ้ยอุ้ยไม่เห็นผมนึกว่ามันจะไปขวา ลืมดูซ้ายว่ะ อยู่นี่ อยู่บ้านเหลี่ยมอยู่บ้านเหลี่ยม ผมขอโยกไปก่อนโยกต้องโยกแล้วครับผม หลงแล้ว มาหน่อยมาหน่อยมาหน่อย ยังไม่ได้72เลย โอ้โหไปไล่เพื่อนแล้วครับผม เห็นไหมครับอันนี้แค่เดินสวนกระแสนะครับถ้า72จะขนาดไหน โอ้โหแค่เดินสวนกระแส เฮ้ยเพื่อนกินไปแล้ว มามา มา อะไรไม่เอาดิไม่ AFK ดิไม่ออกไม่ออกนะไม่ออกไม่ออกนะไม่ออกนะ ไม่ออกนะ เอายังไงดี ชีวิตนี้เอายังไงดี เราจะเดินแบบ slow motion กันนะครับเอาไม่ดีไม่หัวร้อนไม่ก้าวมาแล้ว ก้าวมาแล้วก้าวแรกไม่เป็นไร ก้าวต่อไปเอา จะทำ72ฆาตกรหัวร้อนใส่วะ จะลองเดี๋ยวจะทำให้ดูครับผม ให้เข้ามาใกล้ผมก่อนผมจะไม่โดดหน้าต่างนะ โอ้ยไม่ได้ว่ะผมไม่เห็นตัวมันเมื่อกี้ เอาฮิวก่อนอุ้ยเก็บโอกเลือดแล้ว ไม่กล้าเอ้ยก้าวแล้วก้าวมาแล้วก้าวมาแล้ว มันจะเอาผมไม่ได้เลยมันจะเอาผมไม่ได้เลย เอาไปแล้ว หลงไปแล้ว ฆาตกรหัวร้อนใส่ว่ะ เรียบร้อยครับเพื่อนปั่นไฟจนเสร็จดูดิ เล่นกับฆาตกรจนเพื่อนปั่นไฟเสร็จทุกเครื่องเลย รีบกดรีบกดเกินไปครับผมเหมือนจะมาแล้วเหมือนจะมาแล้ว มาด้านหน้าครับ ผมจะเล่นกับเขาเอง ผมไม่รู้นะครับว่าจะมีโนวันไหมแต่วิ่งเร็วเกินไป ถ้าทางน่าจะมีครับ ถ้าจะจุกให้ดูไฟครับสำหรับตัวนี้ ทุกตัวแหละครับผมถ้าจะจุกต้องดูไฟ เดินเร็วมากโนวันครับมีแน่นอน มีโนวันแน่นอนครับเดินเร็วมาก ถ้าจะมีนะครับผมไม่งั้นก็บัตรลัดครับบัตรลัดขั้น3ครับผม ก้าวมาแล้วไปแล้วครับอ้อยังไม่ไป ก้าวข้ามอีกแล้ว ถ้าวิ่งอย่างนี้นะครับเซอร์เวอร์เขาจะเสียเปรียบมากกว่านะเพราะว่าโดนหน้าต่างจะช้า อุ้ยเดินเร็วมากบัตรลัดบัตรลัดขึ้นบัตรลัดขึ้น อุ้ยเอาไม่อยู่แล้วว่ะ ผมต้องไปแล้วครับผม72น่าจะไม่ได้ทำหรอกครับเพราะว่า แต่ว่าก็สอนครับผมทำอย่างนี้นะ นี่ เลื่อนเลี้ยวซ้ายนะครับหมุนครับแค่นี้ครับ เอาไม่มีนี่หว่าแสดงว่าบัตรลัดขึ้นครับผม หัวร้อน <laughs> หัวร้อนจัดเลย โอเคครับผมถ้าใครชอบหรือ ใครอยากทำนะครับผมก็สามารถเอาไปทำได้นะครับ72คือได้ผลแน่นอนครับแค่อยู่กับเราครับการฝึก ว่าจะทำได้ คล่องหรือเปล่าหรือจะทำถูกจังหวะหรือเปล่านะครับผม คลิปก็มีประมาณนี้นะครับสำหรับการฝึกทำ72นะครับแต่ว่าก็เจอฆาตกรหัวร้อนใส่เลยไม่ได้ทำใส่ฆาตกรครับผม โอเคครับ ถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามกดแชร์ให้ด้วยนะครับหรือกดกระดิ่งด้วยก็ดีนะครับผม เจอกันคลิปหน้าครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ